ท่านผู้ชมครับไกด์อุบล .com พาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยว วันนี้เราพาท่านมาชิม ก๋วยจั๊บพิบูลครับผมแต่ว่าอยู่ในตัวเมืองอุบลเส้นทางนะครับพิกัดก็จากสี่แยกอุบลพลาซ่าครับผมตรงมาทางสี่แยกเรือนจำนะครับเลยโรงเรียนเยาวเรศเล็กน้อยครับผมก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ขายดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เจ้าของร้านไม่ว่างคุยเลย พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านก๋วยจั๊บแม่ราตรีครับ
เห็นว่าเขียนว่าอำเภอพิบูล
ครับ
ร้านนี้หมายถึงว่ามีสูตรก๋วยจั๊บสูตรอำเภอพิบูลหรือว่ายังไงครับ
ครับของสูตรของโดยเฉพาะพิบูลเลยครับ
สูตรของอะไรคือความเฉพาะของอำเภอพิบูลครับ
นี่ครับ
นี่ยังไงครับคืออันนี้คือ
อันนี้คือ มันจะมีส่วนผสมของพริกหน้า พริกหน้าคือพริกต่างหาก
พริกหน้า
ครับเขาเรียกพริกหน้าเป็นพริกต่างหากโดยเฉพาะเลยครับมีขายอยู่ที่เฉพาะพิบูลที่เดียวครับ
ครับผม โอ้มีขายเฉพาะที่พิบูลที่เดียวแล้วเราก็ใส่ในก๋วยจั๊บของเรา
ครับ ครับเส้นไม่แปลกครับเส้นก็คือเส้นเราจะทำเองครับ
เส้นทำเองเป็นเส้นเป็นยังไงครับผมขออนุญาตดู
เส้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เส้นอ้าวเส้นมันจะหั่น
ใช่
ครับผม
ต้องหั่นเองครับ handmade ครับ
แฮนอ๋อหมายถึงว่าเส้นนี้ของเราร้านเราทำเองเลย
ใช่
ร้านนี้เปิดนานหรือยังครับ
ถ้าอยู่บนนี้เปิดได้ประมาณสัก5 ปีแล้วครับ
อยู่ตรงนี้แหละครับ5 ปีแล้ว
ไม่ครับนี่เพิ่งย้ายมาใหม่ครับ
อ๋อเพิ่งย้ายมาใหม่ของเดิมอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เดิมก็จะอยู่ตรง ถัดจากนี่ลงไปประมาณ300 เมตรครับ
ถัดจากนี้ไป300 เมตร
300 เมตรครับ
ตอนนี้ร้านลักษณะบรรยากาศร้านก็คือโอโถงสะอาดสะอ้านครับ
ก็จะมีชื่อร้านเขียนชื่อร้านไว้ว่าก๋วยจั๊บแม่ราตรีครับ
ก๋วยจั๊บแม่ราตรีแสดงว่าคนขายชื่อราตรี
ไม่คนขายลูกๆครับ
อ๋อคนขายเป็นลูกของแม่ราตรีแสดงว่าแม่ราตรีก็ขายก๋วยจั๊บนี้หรือเปล่าครับ
ก็ขายอยู่พิบูลครับขายอยู่พิบูลเลยครับ
อ๋อ แต่ว่าร้านนี้ต้นตำรับเลยจริงๆอยู่ที่พิบูล
ครับ
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ไหมครับ
ก็ยังขายอยู่ครับนี่แยกมาเป็นสาขา2ครับ
เป็นสาขาที่2อันนี้ครับท่านผู้ชมผมพามาแอบชมสูตรลับเฉพาะของก๋วยจั๊บ อำเภอพิบูล เนี่ยครับนี่ครับสูตรความอร่อยลองมาชิมดูนะครับ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บเส้นธรรมดาที่เราเห็นอยู่ปกตินะครับแต่ว่าใส่สูตรพิเศษเฉพาะก็คือใส่เหมือนกับกากมันหมูแล้วก็พริกนานะครับที่เมื่อกี้บอกมีเฉพาะที่อำเภอพิบูลเท่านั้นเดี๋ยวผมพาไปชมก๋วยจั๊บอีกแบบหนึ่ง ที่นี่เรียกว่าเส้นซอยนะเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยทางร้านนี้ทำเองครับ ลักษณะของก๋วยจั๊บเส้นซอยนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นยังดิบๆอยู่ก็คือเป็นเส้นที่หั่นเรียบร้อยแล้วยังจัดวางเป็นระเบียบนะครับเอามาต้มเส้นจะมีความหนากว่าเส้นก๋วยจั๊บปกติ นะครับแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ เมื่อกี้ที่เห็นแดงๆก็คือใส่ เครื่องปรุงพิเศษแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับผม นี่ครับพลาดไม่ได้ครับผมถ้ามาทานที่นี่ ต้อง ขอ เครื่องปรุงพิเศษเนี่ยครับผมเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่จริงๆครับอย่าลืมมา แวะชิมนะครับผมก๋วยจั๊บแม่ราตรี ของอำเภอพิบูลแต่ว่ามาอยู่ที่ ตัวเมืองอุบลแล้วครับ